ผมก็เลยอยู่ใน map ที่คุณจะต้องสร้างห้างสรรพสินค้าจากหลักพันแบบนี้ครับ ไปถึงหลักล้านให้อยู่ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งผมจะทำได้หรือไม่ ก่อนอื่นเลยผมรบกวนคุณกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากจริงครับ ขอบคุณมากจริงครับ หากกดไลค์แล้ว ผมเริ่มต้นชั่วโมงที่ 1 ด้วยการจัดวาง shelf เพื่อที่จะวางของขายด้วยเงินที่มีทั้งหมด 5,000 ดอลลาร์ครับ ผมทำการสั่งของ และเดินทางไปรับของที่คลังสินค้าครับ นี่ไงของผมอยู่นี่ใส่รถบรรทุกกลับห้างเรากันแมนนำของที่ได้มาเข้าคลังสินค้าของทางห้างครับ แล้วคุณจะเห็นว่าเงินของผมมีแค่0 ดอลลาร์ ผมจึงทำการขายทุกอย่างที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นกำแพงพื้น หรืออะไรอื่นๆก็ตามที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อที่จะจ้างพนักงาน อย่างเช่นพนักงานไฟแนนซ์ครับ ที่จะทำการให้ลูกค้ากู้ยืมเงิน เพื่อจะมาซื้อสินค้าของเราครับ และพนักงานเติมสต็อกสินค้าที่จะเติมให้เราอย่างอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเติมเองครับ ในชั่วโมงที่ 3 ผมสามารถหาเงินได้ถึง 7,000 ดอลลาร์ครับ ผมจึงใช้เงินที่ได้ทำการจ้างผู้จัดการที่มีความสามารถในการสั่งสินค้าให้มาสต็อกในห้างอย่างอัตโนมัติครับ ทีนี้ทุกอย่างก็เกือบจะอัตโนมัติทั้งหมดแล้วผมแทบจะไปนอนกระดิกเท้าได้เลยนะฮะ เงินที่เหลืออยู่ผมนำมาวาง shelf เพื่อเตรียมที่จะวางสินค้าใหม่ครับ และทำการซื้อรถที่สามารถจุของได้มากกว่าเดิมต่อการขนรอบๆหนึ่ง ต้องเรียกประกันไหมเนี่ยกู้ภัย ผมจ้างคนส่งของให้มาขับรถให้ผมครับ อ้าวทำไมมีตังก็ต้องจ้างขับเองทำไมขี้เกียจผมเหลือเงินอยู่ 6,000 ดอลลาร์ผมนำมาสร้างที่จอดรถและเครื่องคิดเงินอัตโนมัติที่จะให้ลูกค้าสามารถคิดเงินได้ด้วยตัวเองครับ โดยไม่ต้องมีแคชเชียร์ ในชั่วโมงที่ 5 ครับ ผมทำการสร้างที่จอดรถเพิ่ม และสร้างป้ายของห้างครับ เสียเงินไป750 ดอลลาร์ป้ายเล็กแค่นี้แหละเรียกว่าห้าง ในชั่วโมงที่ 9 ครับ ผมหาเงินได้ 18,000 แล้ว เราต้องขยาย ผมทำการจัดซื้อ shelf วางสินค้าอีกหลายชิ้นเลย เพื่อที่จะวางสินค้าที่ใหญ่ยิ่งขึ้นและมีราคายิ่งขึ้นนั่นก็คือตัวผมเองแหละ ผมขายตัวเอง กู้ภัย สินค้าที่ผมนำมาขายเพิ่มนั่นก็คือกระเป๋า และเครื่องดูดฝุ่นครับ ใช่แล้วห้างของเรามีเครื่องไฟฟ้าขายสักทีมัวแต่ขายของเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะรวย ในชั่วโมงที่ 16 ครับ ผมสามารถหาเงินได้ถึง 50,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว และผมตั้งใจที่จะซื้ออะไรที่มันแพงขึ้นอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ ผมทำการขยายพื้นที่ด้วยกำแพงระดับพรีเมียมของผมนะครับ และทำการวาง shelf ที่จะใช้วางในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กครับ และไม่ลืมที่จะติดกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย เงินเหลือครับคุณไปซื้อรถกัน ผมซื้อในส่วนของรถตู้ทึบราคา 10,000 ดอลลาร์ครับ และขับกลับไปเฉยๆ ให้พนักงานขับให้แทนครับ เงินที่เหลืออยู่อีกนิดหน่อยผมทำการซื้อคลังสินค้าเพิ่มความจุของตัวห้างขึ้นมาครับ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ ทำการกำหนด shelf เพื่อจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่กำลังรอการขนส่งครับ แต่ถ้าว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือพนักงานส่งของของผมส่งของช้ามากๆครับผมเลยจึงแวะไปดูซะหน่อยว่าของคลังของผม อยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลยยังไม่ถูกส่งสักที หลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็ถูกส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเงินที่เหลืออีกนิดหน่อยเนี่ยผมเอามาสร้างพื้นที่เพิ่มและสร้างถนนครับเพื่อที่จะสร้างที่จอดรถและ เงินหมด แล้วเงินไม่พอในชั่วโมงที่18ครับผมสร้างพื้นที่จอดรถเพิ่มและทำการเปลี่ยนป้ายหน้าห้างครับเป็นป้ายที่ใหญ่ขึ้นมากๆครับคาฟูอีกทั้งยังทำการซื้อเครื่องจ่ายเงินอัตโนมัติเพิ่มอีก1เครื่องครับ ในชั่วโมงที่20ครับโอ้ชั่วโมงที่20สติหาเงินได้ 150,000 ครับผมต้องการซื้อรถบรรทุกที่ใหญ่กว่าเดิมมากๆแบบข้ามขั้นไปเลยอะราคา 50,000 ครับ 50,000 ดอลลาร์ ซื้อเลย และทำการซื้อเชลฟ์เพื่อที่จะขายพวกอาหารแช่เย็นนะครับพวกน้ำพวกอะไรอย่างนี้ และเพิ่มเติมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ครับที่ต้องใช้พื้นที่ใหญ่ขึ้นก็จะได้เงินมากขึ้นยังครับยังไม่หมดผมสร้างที่จอดรถเพิ่มอีก เยอะมากๆเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหนอ่ะ สร้างจนลูกค้าเยอะมากๆจริงๆครับแล้วก็มีแคชเชียร์คนเดียวฝากด้วยนะแดน ฉันเชื่อในตัวนาย ชั่วโมงที่23สักทีครับใกล้แล้วคุณใกล้แล้วผมหาเงินได้ 600,000 ดอลลาร์ครับผมเปลี่ยนป้ายของห้างเป็นป้ายที่แพงที่สุดนั่นคือราคา 50,000 ดอลลาร์ครับเงินเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยผมจะซื้อรถที่แพงที่สุดเท่าที่จะแพงได้มันมีเรือเหาะด้วยเหรอคุณโอ้ 800,000 นี่ 60,000 แพงสุดแล้ว <laughs> แพงสุดแล้วไงแพงสุดแล้วคุณเนี่ยแหละ โอเคแล้วนี่คือรถคันใหญ่ที่สุดแล้วไหนๆก็ซื้อรถคันใหม่มาแล้วผมอยากจะลองไปรับส่งของด้วยตัวเองดูครับถอยลำบากมาก ถอยอย่างลำบากเลย มันต้องถอยให้หลังเข้ามาตรงนี้คุณมาถึงจะรับของได้นะ ส่งของครับ ของมาส่งแล้ว นั่นคือมันเข้าไปในคลังใช่ไหมทีนี้ของในการหาเงินทุกอย่างก็แทบจะครบหมดแล้วครับ เงินเหลือนะคุณอยากได้อะโกคาร์ดอะ <laughs> อยากได้ไงไม่มีอะไรหรอกมันเร็วดี เนี่ยเร็วจัดแล้ว ผมทำการจัดซื้อแท่นวางรถยนต์ครับเพื่อที่จะขายรถยนต์ให้ได้เงินเยอะมากขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับคือคนส่งของส่งไม่ทันครับเนื่องจากของที่ผมสั่งไปเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆอย่างที่คุณเห็นตรงเนี้ยเห็นป่ะมันเยอะจริงๆอ่ะผมจึงแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการไปรับของเองครับโดยการสปอนรถตรงนี้แล้วก็หันข้างหลังมันให้มันตรงๆ <laughs> กับที่ขนส่งจบ ง่าย ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องขับถอยไปถอยมา แต่เมื่อส่งของทุกอย่างมาเข้าที่คลังห้างมากพอก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นอีกแล้วนะคือคลังผมเต็มครับ ผมต้องทำการขยายคลังเพิ่มขึ้นครับก็คือไอ้พวกกล่องๆเนี่ยแหละเมื่อผมจัดแจงของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้นจะครบ24ชั่วโมงผมหวังว่า เงินผมจะถึงล้านนะจนมาถึงชั่วโมงที่40ครับใช่คุณ <laughs> ใช่แล้วคุณชั่วโมงที่40นะครับคือผมสารภาพตามตรงคือมันไปถึงล้านภายใน24ชั่วโมงไม่ทัน ผมหลับ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งจริงๆครับ40ชั่วโมงที่ผ่านมาผมสามารถเอิร์นเงินได้ 4,500,000 ดอลลาร์กว่าๆเลยทีเดียวทีนี้มาในส่วนของการสร้างครับผมต้องการลบทุกอย่างที่มีตอนแรกทั้งหมดและทำการวางแพลนทุกอย่างเริ่มจากตัวโครงสร้างตึกครับเป็นตึกสี่เหลี่ยมเหมือนพวกห้างบิ๊กซีโลตัสหรือคาฟูนั่นเองครับ ส่วนที่จอดรถก็จะอยู่ข้างหลังและในส่วนของด้านท้ายสุดของห้างครับหลังสุดนั่นเองผมจะทำไปที่ส่งของบริเวณชั้น2ก็จะไปคลังสินค้าครับในการเก็บสินค้าพวกกล่องพวกอะไรอย่างนี้มันต้องมีเนื้อที่เยอะมากๆจริงๆผมเลยเว้นที่ตรงนี้ไว้ ผมเริ่มที่จะทำการปูพื้นในบริเวณชั้น1และชั้น2เพื่อที่จะได้เห็นภาพให้ชัดมากขึ้นครับปูพื้นเงินหายไปแล้ว 500,000 โคตรแพงในส่วนของท้ายห้างกับหน้าห้างจะเป็นส่วนของกระจกนะครับเป็นกระจกอ่ะก็ห้างอ่ะข้างหน้าข้างหลังมันก็เป็นกระจกป่ะคุณ ในตอนแรกผมว่าผมจะทำในส่วนของถนนรอบๆอาคารครับแต่เหมือนเนื้อที่มันจะไม่พอผมเลยตัดถนนฝั่งหนึ่งให้มันหายไปเลย เป็นส่วนของอาคารไปเลยครับแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเป็นอุโมงค์ลอดไป ใช่ครับ เป็นอุโมงค์ลอดไปยังที่จอดรถครับดูดิ ในโซนห้างชั้นหนึ่งครับจะเป็นโซนที่มันจะมีห้องแบบเหมือนห้องที่เอาไว้ให้แบบ คนเช่าอ่ะ ผมจะพูดว่าไงเดี๋ยวพวกร้านทองร้านเพชรร้านแบบ KFC Mac หรือว่าร้านอาหารอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในแมปแบบนี้มันไม่มีร้านอาหารนะครับน่าเสียดายจริง ถ้ามันมีร้านอาหารมันจะเหมือนหน่อยผมเลยวางในส่วนของร้านที่ขายจิวเวลรี่แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าแทนครับ ตรงนี้ผมอยากออกแบบให้เหมือนห้างในไทยครับก็คือมันต้องมี food court อะห้างในไทยอะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะแต่ในแบบนี้มันทำไม่ได้ครับก็เลยขอข้ามไปนี่คุณดูมาถึงตรงนี้คุณรู้ยังว่าผมกำลังทำห้างอะไรผมกำลังทำห้างแบบห้างคาฟูนะคุณรู้ป่ะ คาฟูคุณรู้จักวะเนี่ย <laughs> คุณเกิดปีอะไรคุณไม่รู้จักคาฟูเหรอ บ้าไปแล้วคุณไม่รู้จักคาฟูได้ยังไง ในส่วนของชั้น2ครับผมต้องบอกเลยว่าห้างคาฟูเนี่ยมันก็คล้ายๆกับโลตัสหรือบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับคือมันจะมี shelf วางเป็นล็อกๆที่แบ่งโซนอย่างชัดเจนนะครับว่าอะไรขายตรงไหนเครื่องไฟฟ้าขายตรงไหนโซนผักขายตรงไหนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอาหารหมาอาหารแมวขายตรงไหนมันจะแบ่งชัดเจนมากๆผมเลยพยายามวาง shelf ทุก shelf ใน map แบบนี้ที่เขามีให้นะครับจัดเรียงเป็นล็อกเป็นทางเดินให้ทั่วเลยและผม present เลยตรงนี้คือโซนขายผักขายเนื้อครับดี present เลยต้องมีทุกห้างต้องมีนะฮะทุกห้างต้องมีการวางไฟในแบบนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากครับเราสามารถที่จะกดแล้วก็ลากวางแบบวางทั่วได้เลยอ่ะจบอ่ะและนี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับคือป้ายบอกโซนบอก shelf สินค้าครับพยายามติดไว้ทั่วงานละเอียดครับงานละเอียดโซนชั้นล่างมันมีส่วนที่ว่างอยู่ครับแล้วรอบๆเสาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในห้างประเทศไทยที่จะมีพวกร้านตู้โทรศัพท์หรือว่าร้านขายเสื้อผ้ามาเช่าอยู่ตรงบริเวณเสาแบบเสาตรงนั้นน่ะที่บริเวณชั้นหนึ่งเหลืออีกห้องหนึ่งครับตอนแรกผมจะทำเป็นร้านขายรถยนต์แต่ทว่าห้างสมัยนั้นเนี่ยเอ้ยใช้คำโทษทุย <laughs> ห้างคาฟูเนี่ยมันไม่มีรถยนต์ขายนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นธนาคารขนาดบริเวณชั้น2มีที่ว่างเหลืออยู่ครับผมก็ทำเป็นล็อกแคบๆอย่างเช่นร้านเครื่องเขียนที่ไม่รู้มันจะแคบไปไหนนะครับตรงนี้ทางส่วนข้างหลังครับงานละเอียดนิดนึงก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์จะอยู่ที่พื้นนะครับบ้านเราอ่ะไม่ค่อยอยู่ที่หลังคากันหรอกผมก็พยายามที่จะต่อท่อแอร์ขึ้นไปยังหลังคาห้างเพื่อที่จะให้อากาศในห้างนั้นถ่ายเทได้อย่างสะดวกครับงานละเอียดครับงานละเอียดไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันแต่งานละเอียดครับมันมีก็ทำหน่อยในที่สุดห้างของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในระหว่างที่สรุปผมก็จะพาคุณเดินชมห้างของผมไปด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมครับผมตรงนี้เป็นร้านขายจิวเวลรี่ครับคล้ายๆกับร้านทองแหละ3ตัวร้อย3ตัวร้อย3ตัวผมพูดอะไรวะถามได้ครับถามได้ถามได้ครับถามได้ถามอะไรถามโซนจอดรถครับมีเสาบอกตำแหน่งด้วยนี่ไงอย่างเหมือนน่ะอย่างไทยอ่ะคุณตรงนี้เป็นอุโมงค์ครับผมมีรถบัสด้วยนะเมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมนั่นไงรถบัสบันไดเลื่อนช้านิดนึงนะครับคุณลูกค้าโทษทีใช้บันไดก็ได้นะขึ้นมาก็จะเจอกับโทรศัพท์ตู้กระจกถามได้ครับถามได้ร้านเครื่องเขียนในประเทศไทยนี่มันแคบดีจริงๆเลยในห้างแคบไปไหนร้านนั้นว่าแคบแล้วเจอร้านขายเกมหน่อยกับร้านขายหนังสืออะไรกันนะอันนี้ขายผ้านะคุณใช่เช่าผ้าขายผ้าได้นะ ผมก็เลยจะบอกคุณว่าผมขายทุกอย่างที่มีในแมปนี้จริงๆนะครับที่อยู่ใน shelf ทุกอย่างถูกขึ้น shelf หมดเลยใช่ กดมาหมดทุกอย่างเมียนขายไม้คุณใช่ไม้เนี่ย อุปกรณ์ช่างอ่ะมีหมดเลยนะ แปรงเปิงทาสีมีให้หมดเลยยังกับโฮมโปร นี่ presentation เลยผมชอบมากโซนขายผักขายเนื้อ โคตรชอบและนี่ผมพาคุณมาดูนี่ มันมีขายสัตว์เลี้ยงด้วยนะคุณมีปลา มีแมว มีน้องหมา จริงๆสมัยก่อนคาฟูไม่มีขายอย่างนี้เลยเกมมันมีก็เลยใส่มานะเมื่อออกไปประตูตรงนี้ครับก็จะเป็นคลังสินค้านั่นเองสรุปเวลาทั้งหมดในการเล่นแล้วก็สร้างไป50ชั่วโมงกว่าได้ครับใช่น่าเสียดายจริงๆที่ทำไม่ทันภายใน24ชั่วโมงนะครับต้องขออภัยจริงๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่อยู่นะตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมากจริงๆอยู่กันมานานมากๆไม่มีอะไรให้ก็ยังจะสมัครกันอีกเนาะพวกคุณนะแปลกคน <laughs> เจอครับทุกคน